สบายดีทุกท่านยินดีต้อนหับเข้าสู่ซ้ำต่ออนุรักษ์ภาษาวรรณคดีและวัฒนธรรมลาวเมื่อนี้พวกเราจะมานำสนเสนอรประเพณีและวัฒนธรรมของสนเ่ากึมมุสุทานฟังรายละเอียดจะเป็นแนวเด้านั้นเสินท่ทานับฟังพร้อมกันเลย ส่วนเผ่าก่มมุมีความเสื้อถือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตนคือการเสืออสอเส้อถือพี่โดยเฉพาะแมนการเสื้อถื่อพี่บรรพบุรุษหลักท่านที่บ่งบอกข้างฮูวา่าส่วนเผ่าก่มุมีการเสื้อพี่นั้นแสดงออกมีการมีฮานพี่ประจำเหอนการมีพี่ห่อประจำบ้าน นาเตลปีส่วนเผากึม,มุจะมีพิธีกรรมในาการบูชาพ,พี่เอริญว่าการเลี้ยงพี่การเลี้ยงพี่นั้นมีทางการเลี้ยงพี่เหอนและพี่บ้านนาเตลบ้านของส่วนเผากุมมุจะมีหม้อพี่ ลืมหม้อหม่นประจำบ้านเพื่อเหตุหน้าทีเป็นผู้ประกอบพิธีต่างๆในการเลี้ยงพี่และเหตุหน้าทีในการปร้าบพี่ที่มาสร้างความบ่ดีให้แก่คนในสุมสนปัจจุบันนี้รูเบบการเสื้อถือ่อของสนเ่ากุมมุได้มีการเปลี่ยนแปลงบางคนก็หันมาเสื้อถือ่อศาสนาเขียงคู่กันกับการเสื้อถือ่อพี่ สำหรับประเพณีการเฮ็ดบุญข้องสนเผากึมมุจะมีการเฮ็ดบุญประจำปีข้องตนเองเส้นบุญแรงควายบุญปีมะบุญดังกล่าวนี้มีการเอินซื้อแตกต่างกันไปในแต่ละท้องทิน่นเส้นสนเผากึมมุที่ดำลงชีวิตในะแคว่งล่วงพะบางพงซาหลีเสียงควางและสำเนือเอินบาบุญเกลสนเผากึมมุรอก เมืองหุนแขวงอุดมไสยเอิ้นว่าบุญเน็ดเตนบุญตดนึพวกึมมุลเอวอนอกจกบุญดังกลาวแล้วນเผ่ากึมมุยังมีบุญขึ้นเฮืนใหมที่มีการจัดงานย่างคึกคื้นดยการดื่มเล้าให้ยามวลซื่นสําหรับบุญเกอแมนจัดขึ้นน่ะทายเดือน1หรืวา ตนเดือนซ่องคองทุกๆปีฉะนั้นภายล่างเก็บเกี่ยวเข้าให้สำเร็จแล้วเข้าเจ้าได้มีการกะเกี่ยมเห็ดบุญดังก้าวซึ่งก่อนอื่นมดจะต้องมีการกะเกี่ยมวัตถุปัจจัยบางอย่างโดยเฉพาะเมนอาหารการกินเซนหัวควายมูไก่เครื่องปู๊กค้องฟังคือข้าวสานเพืือกหมันเล่าให้เครื่องนุ่งหฮมเอยยอง มีการฝึกแอบข้องหน่วยศิลปะการแสดงเครื่องดนตรีและอื่นๆตามความเสื้อื่อข้องสนเพากึมมุนับทื่อพี่บรรพบุรุษตนตลอดมาอยู่ในเหือนมีฮานบูซาพี่เวลาที่เป็นที่เหตุพิธีกำเลี้ยงพี่เหือนนั้นรวมมีพี่พอพี่แม่พี่ปูญาตายายนอกนั้น สนเผ่ากุมุยังคือพี่บ้านพี่เหมืองพี่ฟ้าพี่เทนพี่ปลาพี่น้ำพี่ทีขาเจ้ายานที่สุดแม้พี่ปอบสนันแต่ละบ้านจึงจำตรงมีหม้อมหม่อนอย่างน้อยหนึ่งขนปัจจุบันนี้ส่วนเผ่ากุมุจำนวนหนึ่งได้หันมานับถือาศาสนาต่างๆเช่นาศาสนาผุดเยสูและอื่นๆ สำหรับเครื่องนุ่งหม่มข้องสนเผากุมมุมีเครื่องนุ่งห่มที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะข้องเข้าเจ้าตำดาดยใยย้ยอมหนินและประดับประดาตามแต่ละประเภทปัจจุบันนี้การแต่งกายและการนุ่งท่อบางแสงจะปรากฏเห็นแต่ยามบุญประเพณีเท่านั้นสำหรับวันธรรมดาแล้วเขาเจ้าจะหมักนุ่งเครื่องสํำเร็จหูที่ซื้อจากตลาด ต่อไปเิญทานหับฟังประเพณีการทรงสการฮีตการทรงสการข้องส่วนเผากึมมุโดยทั่วไปแล้วสาวกึมมุจะมีการคบงานศพคนตายดน้นเมื่อเวลาที่มีคนตายเกิดขึ้นผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวจะต้องไดข้ามูโตหนึ่งในทันทีด้วยการเอาซากต่าเข้าถุบตีหัวมูอยู่ตีนขั้นใดศพ คนตายจะทึกหุ้มหอโดยซาดและไม้ขานสำหรับเอาไว้ห้ามศพคนตายนั้นเมนไม้หกคนผู้ทีมาห้ามศพคนตายนั้นต้องเป็นลูกเคยหือรือล,ลูกล้านสันจําของผู้เสียชีวิตในเวลาห้ามผู้ที่ห้ามจะตองไดเกเสื้อนุ่งผ้ากระเตียวและผายดาบ นาบางแสงข้องส่วนเผากึ่มหมุยังมีการก้าวคำกรเพื่อบอกถางห้าพี่ไปนับตั้งแต่ลงขั้นใดเหือนจนหดยอดอห้วยที่เงียบสงัดจึงเป็นสถานที่ฝั่งศพส่สนวนเผากึ่มหมุจะมีข้อห้ามข้อห้ามสำหรับกลุ่มส่วนภายในและข้อห้ามสำหรับคนภายนอกสำหรับ ข้อห้ามกลุมส่วนภายหน่อเมนสิ่งที่เขาลบส่วนเผากมหมูแต่ละตะก,กุนแต่กกตละสิงสาวมีสิ่งที่ตนเองเขาลบบูชาเฉพาะโดยมีตัวสัตว์หรือกกไม้เป็นสัญนเนหลักแห่งการนับถื่เซนตะก,กุนนกตะก,กุนเสือ้อตะก,กุลกกผักกูดซึ่งขนในแเต่ตลักตะก,กุนจะต้องปฏิบัติ และมีการขลำย่างเค็งขัดตัวอย่างตะกุ่นนกก็มีข้อห้ามในการจับบายฆ่าและกิ่นซิน้นนกเส้นถ้าบุคคลได้จับบายตัวนกมือของบุคคลนั้นจะลอกถ้ากิ่นแค้วก็จะลนและถ้าฆ่าตัวนกก็จะเป็นบาปติดตัวไปจนตายสำหรับข้อห้ามขนภายนอก แม่นสากึ่มมุมีข้อห้ามอีกหลายอย่างสําหรับผู้ที่เป็นแขกหรือบุคคลภายน,กนาากาอกที่เดินทางมาพักเสาอยู่เหือเหรลือเหนบ้บานของตนส่วนเ่ากึมมุนั้นเส้นกรณีแขกที่เดินทางมาพักเสาเหือนจะมีข้อห้ามดังนี้ห้ามแขกนนนขวางเหอนเป็นเด็ดขาดห้ามแขกซื ถื่อซีนดิบต่างๆที่บมีการหุ้มหอขึ้นเหือนเด็ดคาดกอลิีขนต่างทินที่เดินทางผ่านบ้านของสนเผากึ่มหมุผัวขาเจ้าก็จำหนีข้อห้ามเนหลลยประกาศเ่นห้ามขนผู้ที่เดินทางผ่านบ้านถือซาดเลือเครื่องปูนอนผ่านบ้านเด็ดคาดต่อไปเสืญททานหับฝังเกี่ยวกับภาซา ส่วนเผากึมมูมเป็นส่วนเผ่าหนึ่งที่มีภาษาปากเบาที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตนเองจัดอยู่ในมวดตะกุลภาษาหมอนคาเมแต่แต่ส่วนเผานี้บ่มีตัวอักซอนตัวนั่งซื่อเป็นข้องตนเองปีคอซ้อ1หนึนักอักซ่อนรา์สาวตาเวนตกได้ดำเนินการศึกษา ภาซาสนเผากุมมุแล้วเซลตัวอักซอนลาตินมาเป็นตัวนั่งซื้อเคียนใน,นภาซ่าสุนเผากุมมุแต่โกโบได้มีการนำาซลล์ยางกว้างวางการเปรียบเทียบระหว่างภาซ่าลาวและภาซ่ากุมุหยกตัวอย่างคือภาษ่าลาวว่าสบายดีภาซ่ากุมมุว่าสมายเลอะาซ่าลาวว่า ขอบใจภาษากึหมุว่าขอบหรือเหยียมภาษาลาวว่าขอโทษภาษากึหมุว่าข้อสุมมาภาษาลาวว่าเห็ดยั่งอยู่ภาษากึหมุว่าแต่งเมอภาษาลาวว่ากินข้าวแล้วบอภาษากึมมุว่าเบอะมาแล้วโอ ภาษาลาวว่าพบกันมาภาษากึมมุวา่าบุมยอฮมเมผ่านไปนั้นท่านได้หับฟังประเพณีและวัฒนธรรมข้องสนเผากึมมุข้อขอบเจข้อมูลจากกล่มสนเผาสุ้นกลางแนวลาวสร้างซาตร์ และกระทรวงทะเร่งข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวในคลิปต่อต่อไปพวกเขาจะมานำสนเสนอความหู้และข้อมูลดีๆอื่นสุทานฝั่งอีกวังวาทานจะติดตามหับฟังนำกันเนาะข้อขอบใจทุกทานที่ติดตาม ก่อนจากกันมือนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่สร้างต่อได้เด้อทานจึงจะได้หับความหูและข้อมูลดีๆจากพวกเหาเป็นประจำและพบกันมาในะคลิปต่อๆไปสบายดี